หยิบกับแกล้มของคุณมาให้พร้อมแล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มๆครับ เล่าเข้มๆวันนี้นะคุณผู้ชมมาในเรื่องราวของนกยูงนะครับจากที่เป็นข่าวกันไปว่ามีคนนะครับเข้าไปท่องเที่ยวนะที่ หอดูสัตว์นะครับโป่งช้างเผือกในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะฮะทีนี้ เขาก็ได้ไปถ่ายภาพออกมา ในภาพถ่ายเนี่ยมันมี นกยูงสีขาวกับนกยูงลูกผสมนะภาพก็ถูกปล่อยออกมาก็เกิดความฮือฮาฮือฮาฮือฮากันว่าเอ้ยมันเข้าไปอยู่ได้ยังไงทำไมอะไรยังไงเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าโอเคเราจะทำการจัดการเอาไอ้นกยูงพวกนี้ออกจากป่า จากในคอมเมนต์นะฮะในข่าวก็มีคุณผู้ชมบอกว่าจะไปเอามันออกทำไมมันเป็นธรรมชาติของมันนะก็อยู่ในธรรมชาติก็อยู่ในป่าอยู่แล้วนี่ทำไมต้องไปเอาออกนะครับ บางความเห็นก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้มันต้องเอาออกต้องเอาออกนะเดี๋ยววันนี้เราพาไป รู้จักกันดีกว่าว่าทำไมเหตุผลอะไรทำไมเจ้าหน้าที่ก็ถึงบอกว่าต้องเอาออก นกยูงนะครับในโลกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็มีอยู่สามชนิดนะฮะก็มีนกยูงไทยนะครับ Green peafowl แล้วก็นกยูงอินเดียอินเดีย peafowl นะครับแล้วก็นกยูงคองโกหรือคองโก peafowl นะครับก็มีสามกลุ่มแต่ละกลุ่มก็มีพื้นที่แยกจากกันในธรรมชาติอย่างชัดเจนนะครับ ฝั่งอินเดียอยู่อินเดียตามชื่อของไทยก็อยู่ในบริเวณรอบๆประเทศไทยตามชื่อคองโกก็อยู่ที่คองโกตามชื่อเนาะจะเห็นว่ามันอยู่คนละ คนละส่วนของโลกอ่ะอ่าคนละส่วนของโลกนะครับคนละส่วนของโลกจากที่เรานะครับได้เคยพูดกันไปหลายตอนและในเรื่องราวของคำว่า Alien Species เนาะ Alien Species คุณผู้ชมก็อาจจะเข้าใจอาจจะรู้กันบางส่วนแล้วว่ามันก็คือการ เอาสัตว์ที่มันไม่ควรอยู่เนี่ยมา อยู่ผิดที่ผิดทางนะครับการปล่อยปลาดุกลงไปในแหล่งน้ำมันก็ไปกินปลาตัวอื่นกินปลาเล็กปลาน้อยสิทำให้ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยมันหายไปเนาะแล้วทำไมนกยูงมาปล่อยเข้ามาในป่าไทยมันก็ผสมพันธุ์กันได้มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนกยูงกับนกยูงถูกปะไม่น่าจะมีปัญหาแต่ความจริงแล้วเนี่ยการเป็น alien species หรือสปีชีส์บุกรุกเนี่ยรุกรานอะไรพวกนี้นะครับมัน ไม่ได้หมายถึงแค่การแย่งอาหารอย่างเดียวนะมันยังหมายถึง การ ทำลาย gene pool gene pool คืออะไรนะ gene pool ก็คือมาจากคำสองคำนะคือคำว่าจีนก็คือพวกที่อยู่ในโครโมโซมอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยที่กำหนดความเป็นไปของชีวิตเราเนี่ยนะครับกับคำว่า pool ที่แปลว่าสระสระน้ำอะไรพวกนี้นะครับก็คือกลุ่มประชากรของของยีนของคุณลักษณะของโครโมโซมหนึ่ง หนึ่งในประชากรหนึ่ง หนึ่งนะครับก็จะมีแตกแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะฮะ ทีนี้เมื่อมันมีการเข้ามารบกวนเนาะอย่างเช่นอ่านนกยูงไทยนกยูงไทยมันมีคอสีเขียวนะลักษณะเด่นของมันเลยคือคอสีเขียวสวยนะมีแก้มสีส้มมีหงอน เป็นตั้งตรงเป็นจุกนะครับ นี่ก็คือลักษณะฟีโนไทป์ลักษณะที่แสดงออกออกมาของพวกกลุ่มโครโมโซมกลุ่มยีนของประชากรตรงเนี้ยคือยีนพูลตรงเนี้ยมันทำให้มันเป็นอย่างนี้ ทีนี้มันก็ดันทะลึ่งนะครับมีเจ้า นกยูงอินเดียนะครับซึ่งคาดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของบริเวณ ใกล้ๆนั่นแหละนะครับใกล้ๆนั้นก็ต้องสืบกันต่อไปว่าใครนั่นแหละนะครับหลุดเข้ามาอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเนาะซึ่งมันก็เป็นที่ที่ไม่ควรจะอยู่อยู่แล้วนะและยิ่งมีการถ่ายภาพเห็นการเป็นลูกผสมด้วยแล้วยิ่งน่าหวั่นใจว่าไอ้นกยูงอินเดียพวกนี้มันเข้ามานานแค่ไหนแล้วแล้วมันเข้ามาผสมกับ นกยูงไทยในป่านานแล้วหรือยังจนเกิดลูกกลุ่มนี้หรือยังหรือลูกพวกนี้มันหลุดออกมาจากจากที่เลี้ยงเหมือนกันนะครับก็ต้องดูกันต่อไปเนาะถ้าเปรียบภาพให้ดูง่ายๆเนาะก็เปรียบให้เหมือนว่านกยูงไทยตอนเนี้ยมันคือบ่อมันคือถ้วยชามถ้วยหนึ่ง ที่ใส่ สีขาวไว้ มันคือยีนพูที่มีสีขาวทุกคนเป็นสีขาว แล้วมันก็ดันทะลึ่งว่ามีคนหยดสีดำลงไปปิ้ง นึกออกปะหยดสีดำไปปิ้ง ถ้าตักทันชึบ ตักออกได้ทันชึบ มันก็ยังคงเหลือประชากรสีขาวอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งมันไม่ทันถ้ามันไม่ทันถ้ายิ่งปล่อยไว้ให้นานขึ้น สีดำก็ต้องแพร่ ก็จะกลายทั้งบ่อเนี่ยจะกลายเป็นสีเทาถูกไหมถึงแม้จะเทาอ่อนเทาเข้มก็แล้วแต่แต่มันกลายเป็นสีเทาไปแล้วนั่นก็คือการที่ทำให้ยีนพูเนี่ยมันปนเปื้อนมันสูญเสียนะครับความบริสุทธิ์ไปนะมันก็จะสูญเสียความเป็น ไทยแท้ความเป็นนกยูงไทยไปนะครับยิ่งในปัจจุบันด้วยแล้วนะครับ ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยที่ จัดการเกี่ยวกับเรื่องก่อ สถานะต่างๆของสัตว์เนี่ยก็ประเมินไว้ว่ากลุ่มของ Green Peafowl นกยูงไทยหรือนกยูงเขียวเนี่ยนะครับ มีจำนวนประชากรที่อยู่ในเรียกว่าอยู่ในระดับความเสี่ยงแบบ endanger นะครับก็มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยด้วย ในประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเราเนี่ยยังถือว่าสถานการณ์ดีกว่าในประเทศไทยด้วยนะฮะ บางท่านอาจจะเถียงว่าเอ้ยมันก็เรื่องของธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนพันธุกรรมกันนะสมัยก่อนมันก็ก็อาจจะเคยเอากันมาแล้วก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้เมื่อหลักร้อยสองร้อยหลักสามร้อยล้านปีก่อนมันอาจจะเป็นบรรพบุรุษร่วมเดียวกันมาก่อนก็ได้เนาะแต่มันก็เป็นทฤษฎีของวิวัฒนาการเนาะมันพอมันถูกแยกออกมาด้วยแนวเขาแนวทะเลหรือเกาะแม่น้ำ หรือปัจจัยต่างๆนะครับทำให้มันแยกกลุ่มประชากรออกไปแยกกลุ่มประชากรออกไปก็ทำให้ มันวิวัฒนาการให้เข้ากับพื้นที่ตรงนั้นเนาะนกยูงอินเดียถึงได้เป็นนกยูงอินเดียแบบปัจจุบันนกยูงไทยถึงได้เป็นนกยูงไทยแบบปัจจุบันนะครับและด้วยแนวกั้นพวกนี้ทำให้มันไม่สามารถเข้ามาเจอกันได้โดยธรรมชาตินะฮะนอกจากจะมีคนเนี่ยทะลึ่งนะครับเอาไป เข้าไปเจอกันทำให้มันเจอกันนะฮะแล้วที่บอกว่าธรรมชาติเนี่ยปกติก็ต้องมีวิวัฒนาการอยู่แล้วถูกไหมก็ใช่ก็ใช่ยีนพูลมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพื่อ การเอาตัวรอดเพื่อการวิวัฒนาการนะครับแต่นะในธรรมชาติเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลของมันมีเหตุการณ์ของมันอย่างเช่นหนึ่งคือ natural selection ก็คือ การคัดเลือกธรรมชาติเนาะอย่างเช่นในกลุ่มประชากรตรงนี้ในกลุ่มประชากรตรงนี้มันมีสมมุติเราสมมุติแล้วกันเหตุการณ์หนึ่งมันมีผีเสื้อทั้งที่เป็นกลุ่มสีตัวเข้มหน่อยกลุ่มสีตัวดำหน่อยนะครับแต่ว่าอยู่ด้วยกันนะเป็นชนิดเดียวกันอยู่ด้วยกันเนาะมีความหลากหลายอยู่นิดนึง ทีนี้พวกนี้มันจะชอบเกาะที่ต้นไม้ที่มีไลเคนเกาะนะครับ ต้นไม้ที่มีไลเคนเกาะก็จะมีสีขาวใช่ไหมไลเคนมันสีขาวๆอ่อนๆเนาะพวกที่ตัวสีขาวไปเกาะต้นไม้สีขาวมันก็รอดไม่ถูกล่าใช่ไหมก็ทำให้พวกที่มีประชากรสีขาวเนี่ยมันเยอะกว่าเยอะกว่าประชากรสีดำนะครับเยอะกว่าประชากรสีดำแต่แล้ววันหนึ่ง มลพิษอยู่ดีมันมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมมลพิษมันขโมงโฉงเฉงเข้ามาขโมงโฉงเฉงจนทำให้ไลเคนที่เคยสีขาวกลายเป็นสีเข้มขึ้นนะครับ เจ้ากลุ่มผีเสื้อที่เคยมีมากที่เป็นสีขาวเนี่ยมันก็ไปเกาะเหมือนเดิมก็พบว่ามันถูกล่าถูกล่าถูกล่าเพราะมันโดดเด่นไง สีขาวอยู่บนพื้นสีดำก็โดดเด่นถูกล่าประชากรเนี่ยของพวกสีดำก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของยีนนะครับในยีนพูลเกิดความเปลี่ยนแปลงเนาะนอกจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆอีกอย่างเช่นการอพยพนะอันนี้บอกว่ามันก็มีการย้ายถิ่นฐานใช่ไหมของสัตว์ก็อาจจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการแลกเปลี่ยนกับกลุ่มต่างๆกลุ่มต่างๆของประชากรอื่นที่อยู่ใกล้เคียงนะครับแต่นี่มันไม่ใช่อพยพไงนี่มันคือการเอาเข้ามามันคือการ introduce เข้ามาของมนุษย์เนาะโดยมนุษย์นะมันก็ไม่เป็นไป ตามธรรมชาติเนาะก็จะยิ่งทำให้นกยูงไทยที่เคยมีอยู่ในสภาวะ endanger เนี่ยยิ่งเสี่ยงเข้าไปอีกเนาะนอกจากจะเสี่ยงจากพื้นที่นะครับที่มันถูกรุกรานและก็ยังจะต้องมาเสี่ยงจากการปนเปื้อนทางพันธุกรรมอีกนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลเหตุผลหนึ่งนะครับที่เขาพูดว่า ห้ามนำสัตว์เข้าอุทยานใช่ไหมห้ามนำสัตว์เข้าอุทยานเนี่ยนี่คือระดับร้ายแรงนะคือมันสามารถเข้าไปและไปผสมพันธุ์นะแล้วก็ทำให้ระดับพันธุกรรมปนเปื้อนได้เนาะ นี่แหละมันเลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ว่า ทำไมเขาถึงต้องติดป้ายข้างหน้าเลยว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยง เข้าเขตอุทยานเนาะห้ามนำสัตว์เข้าเขตอุทยานทำไมนะครับ หนึ่งเนาะก็เป็นเรื่องของโรคนะครับเรื่องของโรคเรื่องของการจัดการนะว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านเนี่ยมันอาจจะพาโรคเนี่ยเข้าไปหาสัตว์ป่าก็ได้ เนาะเอ้าทำไมสัตว์ป่ามันก็ต้องแข็งแกร่งกว่าสัตว์สัตว์สัตว์บ้านดิใช่ป่ะอยู่ในป่าไม่ใช่นะ ในแต่ละกลุ่มประชากรนะครับ ในแต่ละท้องที่ท้องถิ่นในแต่ละเมืองในแต่ละป่าในแต่ละประเทศเนาะมันก็จะมีโรคประจำถิ่นโรคแต่ละอย่างที่แตกต่างกันในสัตว์แต่ละชนิดก็มีภูมิคุ้มกันโรคที่แตกต่างกันหมาบ้านมันอาจจะทนไวรัสตัวนี้ได้แต่หมาป่ามันทนไม่ได้เนาะมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แอฟริกาที่เอธิโอเปียเนี่ยว่าไอหมาบ้านเนี่ยมันพาโรคไปให้หมาป่านะครับจนทำให้หมาป่าเนี่ย หายไปเกือบครึ่งหนึ่งประชากรหายไปเกือบครึ่งหนึ่งนะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเขาไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปแล้วก็ยังเห็นนะในอินเทอร์เน็ตเนาะก็ยังมีคนพยายามที่แอบเอาเข้าไปหมาตัวเล็กก็พาแอบเข้าไปเราเข้าใจแหละว่ารักหมาว่าว่าเป็นลูกรักเป็นลูกแล้วก็อยากให้เข้าไปด้วยนะครับแต่ว่านอกจากหมาของคุณเนี่ยจะไปทำให้ประชากรของกลุ่มของพวกสัตว์เนี่ยในป่าเนี่ยมันเกิดติดโรคแล้ว อย่างที่สองคือไอ้ไอ้หมาของคุณน่ะนะก็อาจจะติดโรคจากในป่าออกมาก็ได้คุ้มกันหรือเปล่าเนาะที่จะต้องติดอาจจะต้องไปเจอเห็บป่าเนาะไปเจอหมัดป่าอะไรพวกนี้ที่ในในพื้นที่ในบ้านเรามันไม่มีนะครับก็ไปเจอเอาออกมาแล้วก็รักษากันอีกนานนะถ้ารักลูกจริงก็ไปฝากไว้ที่โรงแรมดีกว่าเนาะเพราะโรงแรมเดี๋ยวนี้โรงแรมสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีมากมายนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับนอกจากไอ้เรื่องการพาหมาลักลอบกันเข้ามาแล้วอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของโป่งนะครับลงกันไปจังเลยชอบเหลือเกินนะฮะกับการลงไปในโป่งไปถ่ายรูปนะครับ จริงๆข่าวพวกนี้มันวนกลับมาแทบทุกปีมันทำกันมาแบบเหมือนไม่เรียนรู้อะเหมือนว่าพอออกข่าวทีก็ตื่นเต้นกันทีพอผ่านไปสักปีสองปีแม่งก็ทำกันใหม่นะไม่ได้มีการเรียนรู้ไม่ได้มีการแทรกซึมเข้าไปในเนื้อสมองสักเท่าไหร่นะฮะก็ลงกันไปอันตรายนะคุณผู้ชมนะนอกจากอย่างแรกแล้วก็เหมือนกันกับการไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าตัวเรามันไม่ได้สะอาดอะไรขนาดนั้น มันอาจจะสะอาดสำหรับเราแต่มันอาจจะไม่ได้สะอาดสำหรับสัตว์ป่าเนาะเท้าของเราเหยียบอะไรมาโปรโตซัวไปเหยียบดินเหยียบขี้หมาเหยียบอะไรมา เอาไปเหยียบในโป่งนะครับโป่งมันเป็นพื้นที่ที่สัตว์เนี่ยมันกินดินกินแร่ธาตุนะเอา เชื้อโรคไปลงในจานข้าวอะประมาณนั้นเทียบง่ายๆเนาะแล้วสัตว์มันก็กินเข้าไปมันก็ได้รับโรคได้รับเชื้อโดยตรงนะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าสัตว์มันโมโหขึ้นมาล่ะมันจะมากินแล้วมันมีคนมนุษย์อะไรเข้ามาโมโหหงุดหงิด ชนแม่งกัดแม่ง ไปร้องไห้โวยวายให้เขาให้ใครมาช่วยก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นที่ของสัตว์มันคือป่านะคุณเข้าไปนะคุณต้องเคารพป่าที่ของใครเนาะเข้าไปบ้านใครคุณก็ต้องเคารพอ่าเจ้าของบ้านเขาเนาะไม่ใช่เข้าไปเดินไปเหยียบจานข้าวเนาะไปทำอะไรซีซัวนะครับหรือว่าค่าปรับมันน้อยไปหรือเปล่านะปรับหมื่นหนึ่งมันน้อยไปหรือเปล่าเนาะคนไทยเดี๋ยวนี้เขารวยนะครับจ่ายค่าปรับกันได้อยู่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมก็จะได้รู้ว่าเออไอการเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น สัตว์ผู้ล่าอย่างเดียวที่มาล่ามากินมา แย่งอาหารกันอย่างเดียวนะครับไอสัตว์ที่มันหน้าตาเหมือนกันนะคุณผู้ชมอย่างไอนกยูงอินเดียนกยูงไทยเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยนะ ผสมพันธุ์กันได้ด้วยซ้ำมีลูกกันได้ด้วยซ้ำ มันก็สามารถทำลายนะครับทำลายจีนพูทำลาย ทำให้พันธุกรรมมันปนเปื้อนได้เนาะก็ทำลายทำให้วันหนึ่งนกยูงไทยมันอาจจะไม่มี อีกแล้วในประเทศไทยก็ได้สูญสิ้นความเป็นไทยนะครับจริงๆอาจจะไม่ต้องข้ามชนิดพันธุ์ด้วยซ้ำไม่ต้องข้ามชนิดกันไม่ต้องแบบนกยูงไทยนกยูงอินเดียด้วยซ้ำเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วล่ะแต่หลายท่านอาจจะไม่รู้ตัวนะครับสัตว์ชนิดเดียวกันอย่างเช่นปลา ปลากัดสัตว์น้ำประจำชาตินะสุดเท่ Betta splendens นะครับปลากัดภาคกลางนะอ่ะคนก็เอาไปเพาะเลี้ยงเลี้ยงเฮ้ยทำปลากัดหม้อเฮ้ยทำปลากัดจีนเฮ้ยทำหูปลากัดกัดเก่งทรงตัวหนาตึบ เพื่อกัดเพื่อสู้เนาะบางทีมันขายไม่ได้เขาก็ปล่อยปล่อยลงคลองปล่อยลงบ่อปล่อยลงแหล่งน้ำไอ้พวกที่มันถูกทำพันธุ์มาแล้วอะ เนาะถูกทำพันธุ์มาแล้วถูกทำให้รูปทรงมันเปลี่ยนไปแล้วตัวหนาปากใหญ่ ลงไปไปได้กับพันธุกรรมเดิมเพราะว่าพวกมันเป็นชนิดเดียวกันนะแต่แค่ถูกเอาไปเลี้ยง แล้วพัฒนาสายพันธุ์แล้วกลับมาปล่อยกลับที่เดิม ลงไปได้กับปลาป่าไทยแท้ๆลูกนะเนี่ยหลายๆแห่งนะสำหรับหลายๆแห่งเนี่ย นักสำรวจเข้าไปสำรวจกันดูดูว่าเฮ้ยมันเสียละ หลายๆที่หลายๆพื้นที่หลายๆบ่อเนี่ยไม่มีลักษณะของ ปลากัดไทยพันธุ์แท้อยู่แล้วกลายเป็นปลากัดลูกผสมผสมกัดหม้อผสมกันมั่วไปหมดแล้วนะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะแต่เราอาจจะไม่รู้นะครับกับสัตว์น้ำประจำชาติขนาดสัตว์น้ำประจำชาตินะเนี่ยคุณผู้ชมยังปล่อยให้เละเทะกันได้ขนาดนี้นะฮะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะมีความเห็นเนาะมีความคิดเราไม่ปิดกั้นความคิดนะอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเห็นต่างเห็นแย้งอย่างไรนะฮะคอมเมนต์กันมาได้เนาะบางคนจะคิดว่าเออมันก็เป็นวิวัฒนาการเนาะสักวันหนึ่งมันก็ต้องเจอกันแล้วก็ต้อง สร้าง ข้ามสายพันธุ์อะไรกันอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ไปปล่อยๆไปเถอะเนาะ อาจจะมีชนิดใหม่ในประเทศไทยนะเป็นไฮบริดไทย peafowl อะไรนะ หรือบางท่านคิดว่ามันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ เรื่องธรรมชาติมันคือมนุษย์นะเป็นคน นำมันเข้ามาเนาะมันผิดธรรมชาตินะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์เสร็จแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ชอบไม่ชอบอย่างไรเนาะคอมเมนต์กันมาได้หรือติชมแนะนำรายการหรือ อาทิตย์หน้าอยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ เล่าหมดแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ